แลงนี้ข้าเจ้าม่วนแต๊ปามาทานอาหารจีนนะเจ้า เปิ้นได้ฮับมิชลิน เป๋นฮ้านอาหาร Chef man เจิญนะเจ้า เดี๋ยวมากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า เมนูแรก เป็ดปักกิ่งนะเจ้า ข้าวผัดปูไข่ขาวเจ้า อันนี้คือผัดผักคอส ซอสหม่าไหล เป๋นซอส XO กะปิเจ้า เป๋นสูตรของตี้นี่ สูตรฮ่องกง แล้วก็นี่คือผัดปวยเล้งกระเทียมนะเจ้า อันนี้เมี่ยงเป็ดนะเจ้า กับเป็ด เนื้อเป็ดตี้เป็ดปักกิ่งตะกี้นะเจ้า
ในบรรดาเมนู
เอามากิ๋นเมี่ยงเป็ดกั๋นเนาะ
คิดว่าเมี่ยงเด็ด
กุ้งวาซาบิ ซุปเสฉวน หมูกรอบ ซาลาเปาหิมะเจ้า อย่างอี้นะเจ้า เนี่ยเจ้า ซาลาเปาลาวาไส้ไหลนะเจ้า